อะไรที่ไม่ชอบ อะไรที่ไม่ต้องการ อย่าไปพูดถึงมันสิคะ ยิ่งพูดถึง ยิ่งเชื้อเชิญ ยิ่งพูดถึงยิ่งทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสีย และทำให้เป้าหมายของคุณสำเร็จช้าลง เพราะอะไรรู้เปล่า ก็เพราะว่าแทนที่เราเนี่ยจะเอาพลังทั้งหมดนะไปโฟกัส ไปจดจ่อ ไปง่วนอยู่กับการผลิตเป้าหมาย แต่เราดันกลับไปโฟกัสในเรื่องที่เราไม่ชอบ อันนั้นก็ไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่โดน ไอ้คนนั้นก็ไม่โอเค จงพูดแต่เรื่องที่ชอบ อย่าพูดเรื่องที่ไม่ชอบ อย่าบ่นกร่นด่า เพราะทุกครั้งของการบ่นกร่นด่า คุณกำลังอนุญาตให้มันเข้ามาเพิ่ม ในหนังสือ How to Use Your God Power เขาบอกไว้ว่า เราจะสร้างโลกอย่างจงใจได้ ก็ต่อเมื่อ don't pay any attention for it at all อย่าอนุญาตให้เรื่องไม่ดีเข้ามาอยู่ในโลกของคุณ อันที่สอง don't talk about it อย่าพูดในเรื่องที่คุณไม่ได้ต้องการอ่ะ อย่าพูดเรื่องที่คุณกลัว อย่าพูดเรื่องที่คุณไม่ได้อยากให้มันเข้ามาในชีวิตห้ามพูด 3 don't hate it ก็คืออย่าไปเกลียดมัน เวลาเกลียดเหมือนคุณกำลังไปให้พลังงานกับสิ่งที่คุณเกลียด เกลียดไอ้คนนี้จังเลยไอ้คนนี้มันน่าเบื่อเจอมันอีกแล้ว เกลียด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  เหมือนคุณไปโฟกัสเขาอะชีวิตคุณเลยแบบมัน move on ไปไหนไม่ได้ก็เพราะไปโฟกัสกับคนที่เกลียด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 วันๆนั่งดูไอ้คนที่เกลียดศัตรูของคุณทำอะไรอยู่ แบบเนี้ย อันเนี้ยคือโฟกัสผิดจุด ต่อไปข้อที่ 4 don't fight it ก็คืออย่าไปสู้กับมัน ตบมาตบกลับแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะนั่นคือการที่คุณกำลังลดตัวเองไปอยู่กับคนที่พลังงานลบๆ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณไม่ชอบ อย่าไปให้พลังกับมันเด็ดขาด คุณแค่คิดว่ามันเป็นโลกของเขา คุณอย่าเอาโลกของเขามาเชื้อเชิญในโลกของคุณ คนอื่นเขาจะคิดยังไง นั่นมันก็โลกของเขา แต่เราคิดกับตัวเองยังไง เนี่ยแหละคือการสร้างโลกของเรา ถ้าคุณไม่ไป pay attention กับเรื่องลบๆ เราจะสุขสงบใจ และเราก็จะสร้างความสวยงามไปเรื่อยๆ เราจะหาทางขยายเป้าหมายตัวเอง และก็เราก็จะกลายเป็นน้ำดีให้กับคนที่ได้พบเจอเรา